สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่BBLAM Brief ผมธนงขันทองครับ Google ซึ่งเป็นเจ้าของ YouTube นะครับได้ตัดสินใจที่จะแบนนะครับช่อง YouTube ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยต่อไปนี้นะครับทรัมป์ไม่สามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอนะครับหรือว่าแชร์คอมเมนต์นะครับใน YouTube ของตัวเองได้นะครับทั้งนี้ทาง Google นะครับได้ร่วมมือกับบริษัท Big Tech ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook นะครับ Snapchat Instagram นะครับในการแบนการเข้าถึงนะครับ สื่อโซเชียลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับหลังจากที่ทรัมป์ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการก่อวอร์ดนะครับให้ม็อบเข้าไปบุกยึดสภาคอนเกรสในวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าฝ่ายเดโมแครตตอนนี้กำลังเล่นเกมอะไรกับทรัมป์นะครับหลังจากที่พยายามนะครับที่จะถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะครับผ่านมาตรา 25 ของรัฐธรรมนูญของสหรัฐ แต่ว่าไมค์เพนส์นะครับรองประธานาธิบดีปฏิเสธไม่เล่นงานไม่เล่นด้วยนะครับต่อไปนี้นะครับทางฝ่ายเดโมแครตพยายามที่จะถอดถอนทรัมป์ในสภาทั้งที่ระยะเวลาที่ทรัมป์ยังคงเหลืออยู่นะครับวาระอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีเหลืออีกอยู่ไม่ถึง 10 วันเท่านั้นเองนะครับขณะนี้ National Guard นะครับ 6,000 นายเข้าไปควบคุมหรือว่าดูแลสถานการณ์ในกรุงวอชิงตันดีซีเพราะว่าหวั่นอาจจะเกิดเหตุร้ายในพิธีสาบานตนวันที่ 20 มกราคมของนายโจไบเดนครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ